สวัสดีค่ะ วันนี้อิมก็จะมาเล่าเรื่องของการเป็น gamer ของตัวเอง เมื่อหลายปีก่อนค่ะ ก็มาจะมาเล่าว่าเล่นเกมเนี่ยเขาเล่นกันยังไง เกมออนไลน์เป็นยังไง มันสร้างผลดีหรือผลเสียยังไงค่ะ คือจะได้เข้าใจพวกเด็กเล่นเกมหรือเด็กติดเกมหรือพวก gamer มากขึ้นนะคะ เริ่มจากเมื่อประมาณตอนอิ่มอายุสักยี่สิบเก้าเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านั้นอิ่มก็ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์อยู่ละ เกี่ยวกับพวกค้าขายพระเครื่องในเว็บประมูลพระ ทีนี้เราก็จะมีเวลาช่วงสักเย็นๆหรืออยากเล่นก็เล่นอะไรเงี้ย ก็เล่นเกม ทีแรกเล่น พี บี ก่อนค่ะ Point Blank ค่ะ ก็ไปเล่นที่ร้านโอโซน สมัยนั้นร้านโอโซนดังมากในเชียงใหม่ คือพอเล่น พี บี ไปสักพักเนี่ยมันก็เวียนหัว เพราะว่าเมาส์มันจะชอบตัวเกมมันจะหมุนนะคะ ชอบหมุนเวลาเมาส์เราขยับเนี่ย มันก็เวียนหัวก็เล่นไม่ไหวละ ทีนี้ก็เลยถามน้องในร้านเกมว่ามีเกมอะไรที่แบบเล่นได้อีกอะไรเงี้ย น้องเขาก็แนะนำเล่น Audition ไว้เงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างแบบเป็นเกมที่ใช่สำหรับเราเลย เพราะเราเป็นคนชอบฟังเพลงไงคะ Audition นี่มันก็เป็นเกมเต้นเนี่ยค่ะ ก็คือใช้แป้นคีย์บอร์ดเนี่ยค่ะ กดลูกศรกับตัวเลขอะค่ะ ให้ตัวให้มันขยับไปตามลูกศรที่ที่มันเต้นเต้นอยู่ แล้วมันก็จะมีเพลงให้เราฟังเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเข้าไปเล่นเกม Audition ชื่อในเกมชื่อออยค่ะ แล้วก็มันมาจากการเห็นเกม เอ่อ เห็นถังน้ำมันในเกม พี บี ก่อน เลยตั้งชื่อว่าออย แล้วก็เลยชื่อออยต่อมาจนถึงเล่นเกม เล่นเกม Audition ทีนี้นี่ ตอนเล่นเกม Audition เนี่ย หลานก็บอกว่าถ้าใครถามว่าอายุเท่าไหร่ให้บอกว่าสิบเก้าเนี่ย ตอนนั้นอายุยี่สิบเก้านะคะ คือลดไปอีกสิบปีอ่ะ ก็เวลาเล่นเกม ก็คนเด็กมันก็จะชอบมาทักทายกันอยู่แล้วในเกม สมัยนั้น Audition นี่เฟื่องฟูมาก คือพีคสุดๆอะค่ะ เป็นเกมที่แบบกำลังเข้ามาใหม่แล้วเด็กมันเล่นกันเยอะมากเนี่ย ก็เลยบอกทุกคนไปว่าชื่อออย อายุสิบเก้าเนี่ย ก็เล่นเกมกันไป พอเล่นไปได้สักพักหนึ่งก็มีเพื่อนคนแรกนี่จำได้ทุกวันนี้อยู่ ยังจำได้อยู่ คือถ้าให้ย้อนระลึกถึงความทรงจำตอนนั้นก็พอจำได้ถึงจะมาเล่าให้ฟังนี้นะคะ ชื่ออาร์มค่ะ เพื่อนแรกๆที่เล่นกันเนี่ย ชื่ออาร์มก่อนเป็นเด็กผู้ชาย อายุ สิบเจ็ด ตอนนั้นอาร์มอายุสิบเจ็ดเนี่ยแหละ แต่อิ่มอายุยี่สิบเก้าแต่ตัวเกมอิ่มอายุสิบเก้าชื่อออย อาร์มมันก็ ตื้อขอแต่งงาน ขอแต่งงาน คือในเกม ออดิชั่นขอแต่งงานได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตื้อขอแต่งงาน ก็ตอนแรกก็ เล่นมั่ว ก็เลย กดไปรับอะไรมาสักอย่างเนี่ยแหละ เหมือนกับจะเป็นแบบมั่นกันไว้อะไรเงี้ย ประมาณนี้มั้ง มันนานมากแล้วจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ทีนี้ก็เลยเล่นด้วยกันตลอด แล้วส่วนใหญ่ก็มันจะเวลาเล่นเกมออนไลน์เนี่ย ถ้าชื่อชื่อคนที่เป็นเพื่อนกันในเกมมันขึ้นมา มันมันถ้าเราไม่ได้ไปปิดออฟไลน์ในในตัวเกม มันก็เหมือนเล่นเฟซหรือเล่นอะไรพวกนี้ค่ะ คือถ้าเราไม่ปิดปุ่มว่า เราตั้งค่าว่าเราออฟไลน์อยู่ทั้งๆที่เราออนไลน์นี่ มันก็จะเด้งให้คนอื่นเห็นว่าเราเข้ามาออนไลน์เงี้ย อืม คือถ้าเข้าเกมมาเนี่ย คนที่เป็นเพื่อนเราก็จะเห็นชื่อเราเด้งมาแล้วว่าออนไลน์อยู่เนี่ย แล้วจากนั้นมาสักพักหนึ่งก็ อาร์มมันก็ไม่ค่อยได้เล่น ทีนี้ อิ่มก็เล่นของอิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ จนกระทั่งมาเจอกับ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า ไม่รู้ว่าเจอเกมก่อนหรือเจอแนวก่อนเนี่ยแหละค่ะ สองคนเนี่ยแหละ แต่แนวเป็นทอมเกมนี่เป็นผู้ชาย แนวนี่ ชอบพาแบบไปจีบสาวแล้วเราก็แบบไปเป็นเพื่อนมันเงี้ย ก็เลยสนิทกัน ตอนนั้นเขาพวกเขาก็เชื่อแหละว่าอายุสิบเก้าเพราะนิสัยเรามันเด็กอยู่แล้วไงคะ ก็ปิดบังไว้เงี้ย เพราะว่าคิดว่าก็เล่นเกมเฉยๆคงไม่เป็นไร ตอนนั้นก็มีแต่เด็กทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเล่นเกมออนไลน์มันก็ในยุคนั้นนะคะ ก็คิดว่าหลายๆคนก็ไม่ไม่ถ้ารู้จักกันช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยจะบอกตัวจริงกันเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เลยเริ่มสนิทเริ่มแบบมีมีกลุ่มมีก้อนแล้วเพราะว่าพอเล่นกับแนวแนวมันไปจีบคนนั้นคนนี้บางทีก็หนีกระเทยด้วยอะไรเงี้ยสนุกดี คือเป็นทอมแต่แต่ตัวเกมเป็นผู้ชาย ทีนี้ก็เลยมีกระเทยมาชอบอะไรเงี้ย ซึ่งกระเทยก็ใช้ตัวผู้หญิงเล่นอะไรเงี้ยค่ะ อืม พอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มมีกลุ่มมีก้อนขึ้น ก็มีน้องคนนั้นน้องคนนี้คือเข้ามาเล่นด้วยกัน แล้วเราก็จะแบบ มีเวลาที่แบบเริ่มเริ่มนัดกันแล้วว่าเออกี่โมงกี่โมงเขาเลิกเรียนกันกี่โมงเราก็เจอกันเวลานี้เวลานี้นะออนกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยคือเริ่มเริ่มเริ่มมีความเป็นกลุ่ม แล้วก็มีคนชอบมาเล่นด้วยเยอะแล้วคนรู้จักเยอะละ เรื่อง อาจจะเป็นเพราะว่าแบบคุยสนุกแล้วก็ตลกด้วย จากนั้นก็มีสนิทเริ่มสนิทขึ้นมาก็มีนัด พอนัดนี่แนวมันพยายามจีบอยู่นัด นัดน้องเมย์ ไม้ คือส่วนใหญ่พวกนี้คือมันจะสืบเนื่องกันมาคือมันจะจีบจีบกันคนนั้นคนนี้แล้วก็มันก็เลยรู้จักกันต่อเนื่องกันมาอย่างเงี้ยเออไม้วินอะไรเงี้ย แต่ไม่นานก็คือพอรู้จักกับเกมด้วยความที่เล่นกันบ่อยๆเกมก็ขอแต่งงานในเกมเนี่ยก็คือเป็นแฟนกันในเกมเนี่ยค่ะ พอเป็นแฟนกันในเกมก็เก็บเวลเก็บอะไรเงี้ยมันจะต้องมาเต้นด้วยกันแล้วเก็บเวลเพื่อจะ จัดพิธีแต่งงานในเกมได้เงี้ยอันนี้คือเกม Audition นะคะ เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไม่คิดว่าจะเล่นไปถึงเก็บ เก็บ เก็บคะแนนเพื่อที่จะ ให้มันมีแหวนสวยๆเพราะว่า คือการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมี รูปแบบของมันคือ เก็บคะแนนไว้เพื่อจะให้มีแหวนโชว์บนหัวค่ะ มันก็จะรู้ว่าเออสองคนนี้มันเล่นด้วยกันมานานมากจนแหวนในหัวมันอัพจนเป็นแบบรูปร่างที่แบบ คือมันก็จะมีระดับของมันไปค่ะยิ่งแหวนเวลสูงสูงนี่ก็จะแสดงว่าสองคนนี้มันเล่นด้วยกันแบบมานานมากแล้วบ่อยมากแสดงว่ามันสามัคคีกลมเกลียวรักกันมากเลยมันก็เหมือนกับเป็นการอวด ชาวโลกเหมือนกันเงี้ยมันก็มันก็เป็นเกมเนาะเออเนี่ยแหละมันเป็นเกมไง เอ่อแล้วเรื่องของเสื้อผ้าอีกเสื้อผ้านี่มันก็จะแบ่งเป็นสองแบบคือ ใช้ den ซื้อก็คือเก็บคะแนนที่เราเต้นเต้นได้ไปซื้อ สำหรับเสื้อผ้าในคอลเลกชันที่ต้องใช้ den หรือคะแนนเราเนี่ยซื้อกับ cash ก็คือต้องซื้อเงินสด โดยการเติม True true money อะค่ะ เติมเติมบัตร True เติม cash เนี่ยค่ะเออเติม cash เนี่ยแหละต้องไปเติมที่เซเว่นก็ซื้อเสื้อผ้ามาใส่หรือว่าซื้อ option ต่างๆ เช่นตัวตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ไอ้ดอกไม้หรืออะไรเงี้ยเสื้อผ้าสวยๆอะไรเงี้ยก็เล่นกันไปเงี้ยหมวกเหมิกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้มันก็จะมีซื้อบ้านอีก ซื้อบ้านให้ทีมตัวเองอีก เขาเรียกว่า Family ค่ะหรือ Fam ค่ะมันก็จะมีเก็บคะแนนแข่ง fam ด้วยแต่ว่าเด็กมันชอบเรียกว่าฟาร์มฟาร์มหรือ fam อันเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้ยิมเล่นไปเล่นมาก็สนิทกันมากขึ้นมันก็เลยเริ่ม เริ่มตั้ง fam แต่ทีนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตัวที่เคย อิ่มอิ่มเล่นสองตัวนะคะตัวแรกสุดมันเป็นตัวออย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 เงี้ย O I L O L คือเล่นสักระยะหนึ่งตอนนั้นก็เหมือนกับ อะไรสักอย่างเนี่ยเลิกกับเกมหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คือเลิกกับแฟนในเกมนะคะก็เลยเอาตัวนั้นให้น้องที่รู้จักในเกมไปเลยก็คือให้เขาไปเล่นอย่างอื่นก็ได้เงี้ย ไม่ได้เสียดายเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากอยู่ละมีเสื้อ cash ไม่กี่ตัว แต่ว่าสร้างตัวใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็ อืม ตรงเนี้ยตรงตรงจุดเนี้ยจำไม่ค่อยได้ละ ว่า มันใช่หรือเปล่าหรือว่าตอนนั้น อยากจะแค่เปลี่ยนตัว เล่นเฉยๆก็เลยให้ไป คือตรงเนี้ยมันมันมันเป็นช่วงรอยต่อความทรงจำที่จำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะคะว่า ไปเลิกกันกับแฟนที่ชื่อเกมในเกมเนี่ยตอนไหนอืม ในนั้นนะในหมายถึงในเกมออดิชั่นนะ แต่ว่ามันจะอิ่มมีสองตัวแล้วอีกอีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่ชื่อ The Lover อืม งั้นแสดงว่าจำได้ละจำได้ละ ยังไม่ได้เลิกยังไม่ได้เลิกกันตอนสร้างตัวที่สองเพราะว่าสร้างตัว The Lover กับ The Lover X คือ The Lover X นี่ ให้เกมใช้เพราะว่า อืมให้ให้เกมใช้ตัวนั้นเล่นแล้วก็ เราใช้ตัว The Lover เหมือนจะใช้ตัวนี้แต่งงานกันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะอืม แล้ว The Lover มันมาจาก เอ่อ ราศีเกิดของอิ่มที่ เขียนว่า The Lover หรือราศีเมถุนที่แปลว่าคู่รักอะค่ะ แต่เวลาเขียนเป็นตัวเกมเขียนเป็นตัว D E L O V E R R คือ The Lover แล้วตัวคู่กันก็คือ The Lover X ตอนนั้นที่เล่นนะคะ แล้ว จากนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นพรามทีหลังหลังจากสร้างแฟมอะ สร้างแฟมนี่สร้างแฟมแบบ ชื่อพรหมวิหารสี่ เป็น เป็นศาสนามากเลยเป็นแบบตั้งใจจะแบบว่าขัดเกลาจิตใจน้องๆในแฟมมากๆเลย พอตอนที่สร้างแฟมนี่คือ เอ่อตอนนั้นนี่บอกบอกทุกคนละหลังจากปิดเขามาเป็นปีอะ ว่าเราอายุสิบเก้าอะวันที่เฉลยบอกบอกทุกคนคือบอกความจริงไปทั้งหมดว่าจริงๆเราคือชื่อจริงชื่ออะไรและอายุเท่าไหร่กันแน่นี่ตอนแรกนึกว่าจะโกรธกันเขาก็แค่งงเฉยๆ ก็งงแล้วตกใจแต่ว่าก็ไม่ได้โกรธก็ยังเล่นด้วยกันต่อมาจนสร้างแฟม สร้างแฟมมาชื่อแฟมพรหมวิหารสีและซื้อบ้านแอปเปิล ซื้อบ้านแอปเปิลในแฟมโดยมีน้องๆนี่ช่วยกันเล่นแล้วช่วยกันเอาเงินออมจาก den เนี่ยค่ะจากคะแนนที่เก็บจากการเต้นอะไปสร้างบ้านกันเนี้ย แล้วเราเป็นหัวหน้าแฟมหัวหัวหรือหัวฟาร์มอะ ทีนี้อิ่มก็ต้องไปสอบเวลมันจะมีสอบ สอบเอ quest ด้วยค่ะในเกม Audition เนี่ย quest จนกระทั่งก็ได้จนถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ อืมถ้าจำไม่ผิดก็คือมันจะต้องได้ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละมันถึงจะสร้างแฟมได้มั้งเหมือนมันถึงจะยอมให้เป็นหัวแฟมได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้มันเรื่องราวมันก็นานมากจนจำไม่ได้ละอืม ทีนี้นี่ถึงตอนนั้นก็ รู้สึกว่า แต่มันมีหลายคู่นะคะในเกม Audition ที่คบกันจริงจังแล้วก็แบบหรือว่าคบกันแล้วก็ทะเลาะกันจน เลิกรากัน เหมือนชีวิตมนุษย์จริงๆนั่นแหละคือในเกมเพราะว่าเด็ก เด็กมันก็ไม่ได้เด็กหลายคนพอเล่น Audition ไปสักพักหนึ่งมันจะไม่ได้มาปิดบังแล้วว่าใครเป็นใครมันก็จะบอกว่าตัวจริงตัวเองทำงานหรือเรียนที่ไหนคือเพราะว่ามันสนิทกันแล้วไงคะ ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าจริงๆมันก็คือตัวตนแล้วแหละเข้าไปคุยกันเนี่ยแต่ใช้ตัวเกมเล่นเกมด้วยกันเฉยๆเงี้ยอืมก็มีแฟนเป็นแฟนกันหลายคู่ในนั้น แล้วทีนี้ก็ทั้งเป็นแฟนเลิกลากันทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันอะไรเงี้ยปนปนกันไป ทีนี้จำได้ว่า ก็เลิกกับแฟนในเกมไป มันก็มีหลายสาเหตุอะค่ะสาเหตุหลายหลายอย่างอืม ทีนี้ก็ไปแต่งงานกับ แต่งงานในเกมกับน้องในแฟมด้วยกันเพื่อให้ชื่อมันเต็มเฉยๆ คือไม่ได้เป็นแฟนกับน้องน้องในแฟมกันจริงๆหรอกแต่ว่า คือเอาตัวเกมมาแต่งกันให้ข้อมูลมันสวยอะค่ะข้อมูลในเกมมันจะสวยแล้วมันมีแหวนลอยบนหัวเฉยๆอะค่ะ ทีนี้ก็ แต่น้องเขาก็มีแฟนของเขาอยู่เงี้ย คือเราก็มีแฟนของเราอยู่อืมนั่นแหละ จากนั้นก็มันก็ เล่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งก็ งานเริ่มเยอะ ไม่มีเวลาละก็ต้องเลิกเล่นเกมไปมาติด Facebook ด้วย คือมันอาจจะเริ่มเบื่อแล้วมั้งเบื่อแล้วเพราะเพราะว่าเกมมันเริ่มคงที่มันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง และเด็กๆก็เริ่มโตขึ้นด้วยก็เลย เริ่มเบื่อแล้วพอมาเล่น Facebook นี่มันคือที่ของเราที่สำหรับ การเขียนนั่นเขียนนี่แล้วก็มาติดเกมในเฟซ FarmVille เนี่ยเกมเก็บเค้กเกม เกมสร้าง ผับสร้างบาร์ใน ใน Facebook สมัยแรกๆ Facebook ดึงคนได้ด้วยเกมเลยนะคะอันนี้อันนี้ถ้าจำได้เนาะว่าไป เข้า Facebook กันส่วนใหญ่ก็คือเล่นเกมในเฟซเลยช่วงแรกๆอ่ะอืม ถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียของเกมคืออะไร พูดถึง ข้อเสียก่อนดีกว่าเพราะว่าข้อข้อดีมันก็ เราพูดเรื่องร้ายก่อนเรื่องดีดีกว่า ถ้าข้อเสียก็คือมันก็ค่อนข้างสิ้นเปลืองอะค่ะ อย่างถ้าเมื่อก่อนนี้ไปเล่นถ้าถ้าเราอยากจะนั่งแบบเล่นสบายๆแบบไม่ตกคือเครื่องไม่ตกไม่แหลกอะค่ะหมายหมายความว่า ไอไอตัวการ์ดจอของเครื่องดีๆแบบ แล้วนั่งเล่นแบบสบายๆต้องเข้าร้านเกมก็จ่ายเป็นชั่วโมงไปเงี้ยเพราะว่าถ้ามาเล่นกับ โน้ตบุ๊กหรือคอมเองเนี่ยมันชอบกระตุกไงคะกระตุกแล้วมันก็เสียคะแนนในเกมไปเงี้ยอืม ก็เสียตังค์ใช่ไหมเข้าร้านเกมเสียตังค์เนาะเติม cash อีกไงอยากได้เสื้อผ้าสวยๆของตุ๊กตาในเกมก็ต้องจ่ายตังค์เนี่ยสามเวลาอีกเวลาที่ไปเล่นเกมมันก็หายไปละเงี้ย สี่ติดก็คือติดก็ติดจริงๆเลยคือไม่อยากจะไปลุกไปทำอะไรอย่างอื่นละกับข้าวยังไม่อยากจะทำเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือข้อเสียของเกมแล้วคิดดูแล้วกันว่าเด็กๆที่มันติดเกมอะถ้ามันอยู่ในตกอยู่ในข้อเสียมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมี แน่นอนว่ามันจะต้องเสียตังค์แล้วก็เสียเวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเสียการเรียนด้วย แต่พูดถึงข้อดี ข้อดีอย่างแรกก็คือได้สังคมชุมชนแบบได้เพื่อนเยอะเลย เพื่อนใหม่ๆในเกมเนี่ยค่ะ เพื่อนจะดีหรือไม่ดีเราก็ต้องเลือกคนเองไงคะแต่พอดีโชคดีว่าตอนนั้นเล่นเกม ไอตัวออดิชั่นเนี่ยเจอแต่เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยน่ารักน่ารักทั้งนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะหลายปีมาแล้วเห็นไหมตั้งแต่ยี่สิบเก้าตอนนี้สามสิบหกอ่ะ อืม ข้อที่สองก็คือ คลายเครียดค่ะ เครียดจากเรื่องอะไรมาเนี่ยพอเข้าเกมไปฟังเพลงไปคุยกับคนนั้นคนนี้ก็เออ happy อะไรเงี้ยมันคลายเครียดได้จริงๆข้อที่สามก็คือตัวเกมมันขายได้มันสร้างรายได้ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยถ้าคนที่เล่นเกมเป็นนี่จะรู้จักการสร้างรายได้จากการ การเอ่อการเล่นเกมเช่นขายตัวเกมอะอย่าง พี บี อะขายตัวกะโหลกกะลาก็ได้ร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วอะ คือไม่ต้องเข้า clan หรือไปเก็บ ตัวแบบไปเก็บคะแนนสูงๆอะไอตัวธรรมดาที่สร้างมาแล้วมีนะมีนี่นิดหน่อยมียศนิดหน่อยก็ได้ละเงินอะสองสามร้อยก็ได้ไปละคือซื้อขายกันก็ได้เงี้ย แต่อย่างออดิชั่นนี่ถ้าถ้าหากว่า พูดถึงว่าตัวที่แบบ option เยอะๆสูงๆขายได้เป็นหมื่นเลยค่ะ คือเก็บเวลได้สูงๆอะไรเงี้ยก็ขายขายตัวเกมได้เป็นหมื่นเลยอะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนถ้าคนเล่นเป็นเนี่ย สร้างบอทมาหรือซื้อขายบอทอีก ซื้อขายโปรอีกบอทกับโปรก็คือพวกโกงคะแนนค่ะแต่โดยปกติแล้ว คือเขาจะด่ากันว่ากากนะคะถ้าใช้บอทใช้โปรคือไม่ได้แข่งกันแบบโดยฝีมือจริง อย่างแฟมอิมอิมก็จะขอน้องๆไว้ว่า ห้ามใช้บอทใช้โปรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการสร้างนิสัยขี้โกงและโกงเพื่อนๆเงี้ย น้องๆส่วนใหญ่ก็คือเป็นอันตกลงกันว่าไม่ให้ใช้เงี้ยไม่ใช้ก็ เป็นอันเข้าใจกันว่าไม่ใช้บอทใช้โปรแต่พูดถึงว่าอันนี้เราพูดถึงทั่วไปว่าขายตรงนี้ได้ไหมมันทำมาตรงนี้แบบสร้างรายได้ได้ไหมมันก็สร้างรายได้ได้ค่ะ อืม ก็คือเนี่ยแหละข้อข้อดีของเกม คือถ้าคนที่เล่นเกมเป็นแล้วรู้จักใช้เกมให้เป็นมันก็ก่อให้เกิดรายได้ค่ะไม่ใช่ว่าจะมีแต่เสียอย่างเดียว แต่ถึงยังไงก็ตามการเล่นเกมมันก็ต้องมีสติอะต้องใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยอะ ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วแบบ ไม่สนโลกเลย มันก็ไม่ใช่ค่ะก็อย่างนั้นมันก็จะอยู่ มันก็จะหมกมุ่นแล้วไม่เป็นทำอะไรเสียงานเสียการเสียการเรียนทุกอย่างเนี่ย เสียเงินด้วยแถมไม่พอก็อย่างที่เป็นข่าวก็คือเกิดอาชญากรรมส่วนใหญ่เด็กติดเกมก็ต้องการเงินไปเล่นเกมก็ต้อง ขายค้าค้ายาหรือขายของผิดกฎหมายเงี้ยไปเล่นเกมแต่ถ้าเด็กที่มีสติ เด็กที่เป็นเด็กดีเขาก็ หาวิธีก็คือสร้างตัวเกมมาขายก็ได้เงี้ย คือมันขายได้อยู่แล้วอะตัวเกมของแต่ละคนเนี่ยอืม ทุกวันนี้ตัวเกมอิ่มก็ยังอยู่ค่ะ แต่อิ่มก็ไม่ได้เข้าไปนานมากแล้ว หวังว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรกับตัวนี้นะคะ ถ้าหากเกม Audition มันยังคงอยู่เนาะ ก็หวังว่าอย่างนั้นอ่ะ อืม เพราะมันไม่มีเวลาได้เข้าไป เพราะเราตอนนี้นี่ในคอมนี่ก็ไม่ได้ ไอไอที่เคยโหลดไว้เมื่อก่อนนี่ก็เอาออกไปละ เพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งเคยไปล้างเครื่องหรืออะไรสักอย่างมันจำไม่ได้แล้วอะอืม เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเอาตัวเกมของหยิมมาให้ดูด้วยว่าน่ารัก น่ารักหรือเปล่าเงี้ย เห็นไหมว่า หน้าตาคล้ายตัวจริงมากเลยตัวเกมในเกม Audition อืม เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยแหละเล่าให้ฟังเรื่องของเกม การเป็น gamer ของตัวเองหมายถึงเกมออนไลน์นะคะ ถ้าเกมออนไลน์ที่เล่นจริงๆจังๆคือ Audition เลยคือเล่นจริงจังเลยเป็นปีๆเลย ส่วน พี บี นี่เล่นแรกๆก่อน เล่นตอนแรกๆก่อน ยังไม่ได้ถึงขนาดแข่ง clan นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เวียนหัวขนาดนั้นตอนนี้ก็คงจะแบบ ยศสูงเหมือนกันอะเล่น พี บี อะเพราะว่าขนาดเล่นแค่แรกๆนี่ headshot ตลอดเลยอะ แบบแม่นมากเลย headshot เดี๋ยวก็ headshot เนี่ย จนกระทั่งแบบแฟนเก่ายังรำคาญเลยว่าฆ่ามันตายบ่อยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เอารูปตัวเกมมาให้ดูด้วย ตัวเกม Audition ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามเกมออฟไลน์หรือเกมออนไลน์ก็ขอให้เล่นกันอย่างมีสตินะคะ แต่ว่าเกมนี้เราถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องมือที่เพื่อความบันเทิงและสร้างรายได้ มันก็จะดีกับเรามากกว่าที่เราจะต้องไปเสียเงินหรือเสียการเสียงานกับมันนะคะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาฟังเรื่องการเป็น gamer ของอิมค่ะ สวัสดีค่ะ